ดวงรายวัน วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่หนักแน่นและมั่นคง ท่านอาจต้องแบกรับภาระหรือความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง แต่ท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความอดทน เป็นวันที่ต้องใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ผลสำเร็จจะมาช้า แต่ชัวร์และยั่งยืน สิ่งเก่าๆที่เคยทำไว้จะเริ่มส่งผลดี การงาน การงานค่อนข้างตึงเครียด มีแรงกดดันจากหัวหน้าหรือกำหนดเวลา เดดไลน์ ที่กระชั้นชิด ท่านต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยประสบการณ์ แต่สุดท้ายจะได้รับคำชื่นชมในความรับผิดชอบ งานด้านอุตสาหกรรม เกษตรกรรม หรืออสังหาริมทรัพย์จะเด่น การเงิน การเงินค่อนข้างตึงมือ อาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน หรือซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุด แต่ท่านยังมีเงินเก็บสำรองที่ดี โชคลาภไม่ค่อยเด่น เน้นการได้เงินจากน้ำพักน้ำแรง หรือการขายทรัพย์สินเก่าๆออกไป ความรัก คนโสด รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน หรือถ้ามีคนคุยก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปอย่างช้าๆ เนิบนาบ คนมีคู่ ความรักจืดชืดไปบ้าง แต่ยังมั่นคง ผูกพันกันด้วยภาระหน้าที่ ระวังอย่าเก็บความเครียดจากงานมาลงที่คนรัก สุขภาพ ระวังโรคกระดูกและข้อ ปวดหลัง ปวดเข่า และโรคเครียดลงกระเพาะ อาการนอนไม่หลับ สุขภาพใจอาจมีความวิตกกังวลสูง หรือรู้สึกโดดเดี่ยว อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวัง ความเครียดและการคิดมากเกินเหตุ overthinking รวมถึงความดื้อรั้นที่ไม่ยอมปล่อยวาง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงานจัดลำดับความสำคัญก่อนหลัง priority ความรัก หาเวลาพักผ่อนร่วมกันบ้างเพื่อผ่อนคลาย การเงิน งดการสร้างหนี้ก้อนโตในวันนี้ สรุปภาพรวมคนเกิดวันเสาร์ ข้อดี ข้อเด่น อดทนสูง รับผิดชอบดี มั่นคง ข้อด้อย เครียดง่าย คิดมาก เก็บกด สิ่งที่ควรทำ ทำความสะอาดห้องน้ำวัด หรือกวาดลานวัด สิ่งที่ไม่ควรทำ แบกรับภาระคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน เลขนำโชค เจ็ด แปด ศูนย์ เลขเสี่ยงโชค เจ็ด แปด แปด ศูนย์ การทำบุญ บริจาคอุปกรณ์ทำความสะอาด หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ